ครั้งนี้ก็ เราเห็นว่าพี่ปัดก็เชื่อว่าเราน่าจะรับบทเป็นหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นตัวละครที่ต้องใช้ แรงค่อนข้างมากนะครับซึ่งด้วยเรื่องแรกก็ค่อนข้างกลัว
ครับ ใช้แรงมากเลยนะครับ
ใช้แรงมากครับใช้แรงมากใช้แรงมาก
ครับผม ใช้หนักจุดสูงหรือยังครับตกลง
จุดสูงก็ยังก็โตขึ้นครับก็ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นเป็นธรรมดา
ว้า
ตัว
ตัวใหญ่แขนยาวขึ้นนี่ก็กรี๊ดดังเกิน
ใช่ครับ ไม่รู้จะเก็บขาวไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย
นะ มาถึงอีกฝั่งหนึ่งที่สั้นหน่อย
อะไรสั้น
สายตา หนังเรื่องแรกไหม
เรื่องแรกค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะก็ได้เจอพี่ปัดก่อนพี่ปัดก็เล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังในตอนแต่งงานกันเถอะของหนิมแล้วฟังแล้วแบบสนใจมากค่ะพี่หนูอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่า character ในเรื่องมีอาชีพเป็นรปภค่ะคอยเฝ้าเส้นเหลืองอะไรเงี้ย ซึ่งดิฉันเนี่ยคุณคะ ไปเฝ้าสถานีรถไฟฟ้า 3-4 วัน
ครับผม
เพื่อที่จะไปดูพฤติกรรมของพี่ๆเขาว่าพี่ๆเขาทำอะไรบ้างว่างๆทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะสังเกตว่าเราจะต้องถ่ายทอดยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะน่ารักมากเรื่องนี้นะฮะเล่นกับพระเอกซุปตาด้วย
ค่ะพี่ชาคริตแย้มนาม
นะเดี๋ยวไปดูในหนังเดี๋ยวดูหนังน่ารักแน่นอนนะฮะนอกจากนั้นคนอื่นขอเป็นรุ่นเล็กบ้างนะฮะเป็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ น้องไข่มุก
ก็ ทีแรกที่ได้เล่นรู้ว่าได้เล่นก็ตื่นเต้นก่อนเลยค่ะ แล้วก็คิดว่า บทแม่บ้านเนี่ย เราจะเป็นยังไงให้มันเหมือนแม่บ้านจริงๆ
ซึ่งเราไม่เหมือน
เหมือนค่ะ
นี่ผมไม่ได้พูด
เพราะว่าฝึกกวาดอยู่ที่ห้องค่ะ
ฝึกกว่าอ๋อ
ใช่แล้วก็ดูจากแม่เวลาแม่กวาดบ้านอะไรเงี้ย
ทำกันบ้าน
แล้วก็แบบส่องกระจกเอ็มเหมือนแม่บ้านหรือยังลองมัดผมดูว่าเราเหมือนหรือยังอะไรเงี้ยเอ้ยมันเหมือนจริง ๆ แบบแม่บ้านชาวอีสานมากเลยอะไรเงี้ย
เราเข้าถึงบทบาท
ใช่
นะฮะรุ่นเล็กด้านหลังบ้างครับผมนะฮะเป็นยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะก็
ฮะ
เหมือนเราก็แยกเป็นตอนๆเราไม่ได้เจอทุกคน แต่พอเรารู้ว่ามีใครร่วมแสดงบ้างเราก็ตื่นเต้นมีแต่คนที่แบบ เก่งๆทั้งนั้นเลยแต่ก็รู้สึกดีใจค่ะ
นะฮะโอ้โหเรื่องนี้เราก็เล่นเป็นแบบน่ารักเหมือนกันนะฮะในบทก็คือ
แมนมากค่ะ
หยอดกันไปหยอดกันมาอย่างนี้
ใช่
นะฮะต่อมาเลยครับผมนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถนะครับรุ่นเล็กของเรานะฮะ
ค่ะ ก็ได้มาเล่นเรื่องนี้รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ได้มาเจอกับพี่ๆหลาย ๆ คนด้วยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาแสดงกับรุ่นพี่ใหญ่ ๆ ด้วยเนี่ยค่ะ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
ครับผมนะฮะแม่โอกาสในการพูดคุยกับเราค่อนข้างสั้น
ฟังรุ่นแม่พูดกันบ้างนะฮะ ขอเชิญคุณแม่นะฮะเชิญครับ
คือได้ข่าวว่า ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ตอนที่พี่ปรัชญาติดต่อมาเนี่ย ดีใจเป็นผู้กำกับในตำนานที่อยากทำงาน
ครับผม
แต่พอถามว่า buddy ที่เล่นด้วยเนี่ยคือใคร ในยะก็คือพระเอกเขาบอกว่าชื่อกอล์ฟเราก็เอ๊ะจะเล่นกับพระเอกเด็กหรือเปล่าเปล่ากอล์ฟเป็นจพล
นึกว่าตอนแรกนึกว่ากอล์ฟพิชยะ
เราก็แบบเอ๊ะ
โอ้โห
กำลังเป็นเทรนด์ที่ผู้หญิงมีอายุหน่อยจะชอบเด็ก
ครับผม
กอล์ฟไหนคะพี่กอล์ฟเป็นจพลแล้วก็พี่คะตกลงมันหนังดราม่าหรือว่ามันหนังตลก
ฉันไม่น่าเปิดโอกาสให้เธอพูดก่อนเลย
สรุปว่าหนังเราดีค่ะนุชถึงยอมทิ้งมาดอนน่าค่ะ
แน่
คือวันนี้ความจริงแล้วเนี่ยเราได้ติดต่อที่ Impact แล้วนะครับ
ครับผม
ว่าคนที่รอดูมาดอนน่าเนี่ยต้องดูดึกนิดนึง เพราะมาดอนน่ารอเราอยู่ที่โรงภาพยนตร์แล้ว เขาก็อยากชมเรื่องนี้เหมือนกัน เอางี้ผมขออนุญาตในการเวลาค่อนข้างมีน้อย
ครับ
นะครับ คือตัวผมเองเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันเอางี้ผมบอกงี้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้รวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะฮะลองคิดภาพตามนะครับ มีผู้กำกับคนหนึ่งนะฮะถือว่าเป็น top 10 ของเมืองไทยนะครับเขาอยากจะทำโปรเจกต์หนึ่งนะฮะโปรเจกต์เนี้ยเขาทำรอไว้ 10 ปีแล้ว นะฮะ10 ปีตลอดมาเนี่ยนะฮะเขาไม่เคยลืมโปรเจกต์นี้เลยทำไมวันเวลาไม่สามารถทำให้เขาลืมโปรเจกต์นี้ได้ คุณต้องชมภาพยนตร์เรื่องนี้ฝากแค่นี้ฮะขอบคุณครับ
ครับผม พี่เมฆครับ ต้องหล่อไม่แพ้แล้วครับพี่
ฮะ
ต้องหล่อไม่แพ้แล้วครับ
ผมแนวมาแล้วกันนะฮะ ก็ร้องเพลงอยู่กับบ้านดีๆ พี่ปัดก็เรียกให้ไปคุยด้วยว่าอยากจะให้ทำดนตรีให้ เพราะว่า ผมชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงนะฮะ แล้วก็เพลงที่ร้องก็เป็นเพลงทุกแนวเลย แล้วบังเอิญว่าไปร้องเพลงลูกทุ่งไว้เพลงหนึ่งในลง YouTube เล่นๆนี่แหละ
ครับ
พี่ปัดก็โทรมาเรียกเลยบอกว่าเนี่ยเสี่ยจะให้ทำแบบพี่เมธทำ มาทำให้หน่อย โอ้โหเป็นฝันเลยฮะ เพราะว่าอย่างผมนี่ผมจะได้มีโอกาสได้ทำลูกทุ่งไหมในชีวิตก็คงไม่ได้ไปแตะต้องอะไรอย่างนี้ แล้วก็ จริงๆแล้วเป็นคนที่สนใจเรื่องลูกทุ่งมานานมาก นานมากๆเลยฮะจะบอกว่าตั้งแต่เกิดเลยก็ได้ตั้งแต่เริ่มจำความได้ว่าร้องเพลงอะไรเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงแรกในชีวิต
แต่ไม่เคยเห็นเบื้องหน้าของแม่ร้องเพลงลูกทุ่งออกสื่อ
ใช่เพราะว่าไม่มีโอกาสได้ไปแตะเลยนะฮะแล้วก็ที่จะได้ไปจับก็คือเป็นโค้ชให้
ครับ
The Voice Kids ก็ถึงจะได้แตะลูกทุ่งบ้างนอกนั้นก็ไม่ได้แตะเลยอันนี้เป็นความฝันหนึ่งที่สำเร็จฮะแล้วก็ได้มีโอกาสได้แสดงด้วยมีความสุขมากสำหรับเรื่องนี้ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นความฝันจะถูก
มาร้องเพลงลูกทุ่งและรักเพลงลูกทุ่งแบบเนี้ยเคยรู้สึกว่าเพลงลูกทุ่งเชย เพราะเราไม่กล้าร้องเราชอบแต่ว่า กลัวเพื่อนว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่ง ความชอบของเรามันไม่ไหวแล้วเราก็เลยลุกขึ้นมาร้องกลับมีเพื่อนๆอีกหลายคน อยากจะร้องอยากจะเต้นอยากจะมาเป็นแดนเซอร์ให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงลูกทุ่งเนี่ยอยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเปิดใจฟังใครที่ชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว ก็จะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจลองเข้าไปดูค่ะ
ครับ
แล้วออกมาคุณจะรู้ว่าเพลงลูกทุ่งอยู่ในหัวใจคุณค่ะ
นะฮะพี่เบนครับผมพี่เบนเชิญครับฝากสักนิดหนึ่งครับภาพยนตร์เรื่องนี้ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับ
เอ่อ ก็ขอให้มีความสุขครับ ผมในฐานะคนทำงานผมมีความสุขมากที่ได้ไปทำงานทุกๆครั้งนะครับก็หวังว่าจะได้ถ่ายทอดความสุขไปให้คนดูทุกคนได้ครับ
นะฮะพี่เบนนะครับพี่น้อยครับเชิญครับ
ครับก็ผมว่าหนังเรื่องนี้มันเริ่มต้นจาก นานเหลือเกินเมื่อ12 นานมาแล้วก่อนที่ พี่ปัดจะกำกับ หนังแอคชั่นของพี่ปัดนะฮะก่อนที่ผมจะเป็นน้อยกว่าครูเนี่ยนานแล้วเราเคยคุยกันนะว่าพี่ปัดเคยบอกว่าเฮ้ยน้อยอยากมา ทำหนังลูกทุ่งกันว่ะนี่มา 12 ปีมาแล้วนะฮะ แล้วในวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วฮะมันเป็นจริงแล้วฮะเลยขอให้ทุกคนมาเชียร์พวกเราทุกคนนะฮะกับหนังลูกทุ่งเรื่องนี้ของพี่ปัดกับพวกเราทุกคนนะ
ครับผมนะฮะไอแอดครับเลยครับไอแอดครับอ๋อยังใช่ไหมฮะอ๋อขอตัวนั่งก่อนครับ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า เอาแค่นี้ก่อน แล้วค่อยดูในหนังก็แล้วกัน
เต็มในหนังนะฮะโอ้แอดครับสุดยอดมากเลยฮะมาปิดท้ายที่พี่ปัดแล้วกันนะครับพี่ปัดครับเรื่องนี้